บ่หาก็กินก่อนสิมานี่แหละ
กูว่าหิว
อันหมูโทรมาบอก รีสอร์ทไปเบิดแล้วน้ำปลาท่อนทุงอันบักไงกวาดไปเกลี้ยงเลย พระอาจารย์บอกแล้วว่าไม่ได้ระฟาวเฮ็ดให้มันสิงหากันยาก่อนจังเฮ็ด <laughs> บอดเสียกวาดเอาไปเกลี้ยงเลยอันบ้านหลังใหญ่ของข่อย อ้าบอกบ่เหลือ
คันเพิ่นบอก
ท่อนสูงมันมาเอาไปกินเบิดตอนนี้แปนเลิบเสิร์ฟมิดอันนั้นหมดเลย
คันเพิ่นบอกแล้วก็จะ
น้ำ
ไปฝืน
รีสอร์ทเขาทำขึ้นกี่อันนะป้าใส่อันเหรอ6
เพิ่นเห็นไว้ก่อนแล้ว
อันนะแม่
อืม
เรียบร้อยเลย ต้นไม้สูงต้นไม้ใหญ่มาก็น้ำปลากวาดไปเกลี้ยงตับเลย
มันก็กวาดแล้ว
ดีตัวมันบ่ได้อยู่ตอนน้ำมาน่ะ
อืม
บอกโทรมาบอก บ่นี่เลย ไม่เหลือเลยหมดไปสี่หลังคนนะมันกวาดไปสี่หลังเลย นี่ป๊าป๊ามานั่งอีตรงนี้นี่ให้แม่บีบนี่ จะได้หาย
ต้องนั่งพื้น
ก็นั่งพื้นนั่งหยังก็มานั่งนั่นตัวเนาะ
กวดก็กวดเด้กวด
ไม่ต้องกวาดยากหรอกเอารองเท้าน่ะนู่นน่ะเก้าอี้ใหญ่นู่นก็มี
กวดกวด
อะไร
เอา ก็เอามาให้แม่นวดไม่ใช่หรือ
เจ็บตรงไหนเรา
เนี่ย
มองกล้าม
เวลายกเนี่ยป๊าบป๊าบ
นี่เอานั่งลงข้างล่างนี่งั้นแม่ไม่ถึง
โอ้
โอ้ยแม่ไม่ถึง
นั่งล่างนั่งล่างนั่งเหยียดขาล่างเลยนั่งพื้นนั่งพื้นลูก
นั่นก็ได้อุตส่าห์หา นั่งพื้นป้านั่งพื้นเหยียดขา
นั่งพื้นแม่กดไม่ถึงเออ
เออ
นั่งหันไปทางโน้นแหละเออ
เออ นั่งผ้าน่ะ เออ ให้แขนมันนิ่งๆถึงแล้ว
ถึงบ่ะ
อืม
เออ ให้เพิ่นตั้งน้ำโมก่อน
ใช้
<laughs>
เครื่องนวดก็ยังยกขึ้นได้หน่อยโอ้โหปวดกินยาก็แล้วอะไรก็เลย หมอบอกมัน
กล้ามเนื้อมันไอ้กระเอ็น
เป็นแค่เอ็นกล้ามเนื้อมันอักเสบ
เส้นเอ็น
มันถูกไหมถูกไหม
นะ
มันถูกไหม
ไม่รู้อ่ะ
มันเจ็บป้าปั๊บปั๊บไหมล่ะลูก
นะ
ฮะ
เอามาเนี่ยมาวางไว้ก่อนโทรศัพท์น่ะ
ถ้ามันถูกมันก็เจ็บ
เออ ไม่รู้มันเจ็บถูกหรือเจ็บ
เอากดไปโหลด
<laughs>
ถ้ามันถูกที่เก็บมันก็เจ็บป๊าบปั๊บปั๊บเจ็บเจ็บแรงๆอ่ะ
เออนั่นแหละ
เออ
เจ็บ
ถามอีหยังกับบ่ฮู้บ่ฮู้
<laughs>
ถ้ามันถูกแล้วมันจะเจ็บแรงๆ
ยังเจ็บไม่แรง เนี่ยไอ้มันปวดตรงนี้นะตรงในกล้ามเนื้อตรงเนี้ย
เหรอ
เวลายกมันป๊าบป๊าบไปที่แขนที่ขามันนะ เนี่ยมาที่นิ้วกลาง มันเหมือนไอ้อะไรกระดูกอ่อนไปจมอยู่ในกล้ามเนื้อเลย
กระดูกอ่อนอย่างจะมา
บางทีมันปวดมานี่เลยนะ
<laughs>
พอยกนั่นๆถ้าไม่นวดอ่ะ
ก็
แล้วยกอย่างเงี้ยเนี่ย
กระดูก
โหลั่นกึก
กระดูกมันทับเส้น
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
อืม กระดูกทับเส้น
ไปหาหมอหมอว่า
อ้าว
ทนเอา หมอว่าไอ้เอ็นกับกล้ามเนื้อมันอักเสบ
หมอเทียกับบ่ฮู้ดอก
อืม
มันสิไปฮู้หยังบ่ได้มาจับเบิ่งอ่ะ
ยามันกินมันก็ไม่หาย
กินยาจนเจ็บจนกระเพาะเป็นแผล
ต้องใช้ไอ
เนี่ยแม่ไปหาหมอพี่ลมแม่พารถล้มนะ
้นี่
พอไปถึงปั๊บ มันว่าไงรู้ไหม
เออตรงหัวนิ้วโป้งนะปื๊ดเมื่อกี้
กระดูกทับเส้น
โดน
<laughs> มาสั่น
รถล้มกระดูกทับเส้น <laughs>
เอาไปเอ็กซเรย์เบิด2,000 กว่าบาท
กระดูกทับเส้นดิ
หมอมันมั่วเรื่อง
หาเรื่องเอาเงินอยู่ซื่อนี่แหละ
เราเป็นอย่างมันบอกอีกอย่างไม่รู้ตอบยังไง
กระดูกทับเส้น
รถล้มกระดูกทับเส้น
พอเราบอกก็อย่ารู้ดีกว่าหมอสิว่างั้นนะ
เออเถียงอะเนาะหมอบ่ได้มาเจ็บน้ำจากหน่อย
เออ
<laughs>